เราก็เอาข้าวให้น้องนำโชคกินแล้วค่ะเพื่อนๆ พี่ๆก็พากันกินข้าวหมดแล้วก็จะมาจ้องที่จะมาแย่งน้องนำโชคค่ะ เราต้องคอยต้องคอยดูค่ะ ถ้าไม่คอยดูเดี๋ยวพี่ อานก็จะมาแย่งน้องนำโชคกินทุกวันค่ะ ก็ให้เพื่อนๆ เพื่อนชม น้องนำโชคกินข้าว น้องนำโชคกินข้าวทีไรข้าวติด เหงือกค่ะ กินข้าวก็จะหมดค่ะ <laughs> อาน มึงไม่ต้องมาแย่งน้อง เดี๋ยวโดนตีรู้ไหม ฮะ เออ เราต้องคอยดูแลค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ดูนี่น้องอานนี่แย่งข้าว น้องนำโชคเลยค่ะเพื่อนๆ เราหนีไม่ได้เลยค่ะ หนีไม่ได้เลย น้องอานจ้องแล้ว น้องอานจ้องจะแย่งแล้วค่ะเพื่อนๆ สำเอ นำโชค กินข้าวเร็วๆไปเลยลูก พี่อานเตรียมแย่งแล้วรู้ไหมเนี่ย ฮะ พี่อานเตรียมแย่งแล้ว เดี๋ยวแม่จะหนีก่อนนะมึงมึงช้าหลาย โอ้ย กินข้าวยังไงให้ติดเหงือกติดปากเออกิน มันก็ช้าแหละเนาะ มันกินไม่เป็นน่ะ อืม พี่พี่เขากินแป๊บเดียวก็หมดจานแล้ว มึงกินเป็น ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่หมดเลยเนี่ย ถ้าแม่หนีปุ๊บนี่ไออานนี่ แย่งน้องนำโชคกินทันทีเลย มันจ้องอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ จ้องอยู่แล้ว <laughs> เราหนีไม่ได้ค่ะหมาทุกตัวจะมาแย่งน้องนำโชคกินทันทีเลย นำโชคทำไมกินช้าแท้ลูก ทำไมกินข้าวช้าแท้ เดี๋ยวแม่หนีก่อนนะลูกแม่ร้อนแล้วเนี่ยร้อนแดดจะรู้ไหมเนี่ย แดดอย่างร้อนเลยวันนี้ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้ไอ อานเดี๋ยวโดนตียังไม่ต้องมาแย่งหมาน้อยลูกไม่ต้องมาแย่งน้อง ตอนกลางคืนก็อากาศหนาวค่ะเพื่อนๆ พอ เริ่มเช้ามาก็แดดเริ่มออกก็ร้อนแล้วค่ะ วันนี้อากาศร้อนเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะทำงานได้หรือเปล่านี่ตากแดดร้อนมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทำงานกันยังไงบ้างคะ ตากแดดหรือเปล่าคะหรือทำในร่ม ทำงานยังไงก็ ส่ง คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราบ้างก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราก็วันๆก็นี่แหละค่ะก็อยู่ <laughs> นี่แหละค่ะไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะอานเดี๋ยวโดนตีอานเดี๋ยวโดนตีไม่ต้องมาแย่งน้อง เออ มึงแม่ก็ให้ข้าวตั้งเยอะไม่ให้นำโชคแค่นิดเดียวเอง ยังจะมาแย่งน้องอีก นำโชคกินหมดหรือยังลูกยังเหลือเยอะอยู่เลยค่ะเพื่อนๆกินช้าเดี๋ยวแม่หนีก่อนนะแม่ร้อนแล้วเนี่ยแดดร้อนแล้วลูก แดดร้อนแล้ว <laughs> แม่สู้แดดไม่ไหวแล้ว น้องแมวก็กินข้าวอิ่มแล้วเริ่มเข้าในบ้านแล้ว ตื่นเช้ามาก็อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าหมาหิวข้าวแต่เช้าเราก็ต้องรีบเอาข้าวให้กินค่ะ เว้นแต่เรายุ่งจริงๆค่ะ เอาข้าวติดปากติดคางแล้ว โอ้ยเมื่อไหร่มันจะกินหมดสักที ฮะ ไหนข้าวติดปากติดเหงือกแล้วลูก หืมข้าวติดเหงือกแล้วนะ ฮะ เออ แล้วก็หวง หวงแล้วก็ กินข้าวช้ากินไม่หมดสักที หืม แล้วลูก เอา ข้าวให้แค่นิดเดียวก็ยังกินไม่หมดสักทีอยู่น้อง น้องนำโชค แม่จะหนีแล้วนะมึงกูร้อนแล้ว <laughs> แม่ร้อนแล้วแดดร้อนแล้วลูก หืม เอาถ้ากินแค่นี้ก็เดี๋ยวให้พี่ๆเขากินท้ายพี่อานรอแล้ว พี่อานรอมาแย่งข้าวกินแล้วเนี่ย ถ้าแม่ไม่อยู่เนี่ยเขาแย่งแล้วนั่นเนี่ยรู้ไหมนี่ ฮะ นำโชค ถ้าแม่ไม่อยู่เนี่ยเขาแย่งมึงแล้วนั่นเนี่ยรู้ไหมนี่ไออานมันรอเนี่ยเนี่ย <laughs> มันจะกินหมดง่ายไหมข้าวเราจะกินหมดง่ายไหมมันจะกินหมดง่ายไหม เฮ้ยข้าวนิดเดียวก็กินไม่หมดทักที เออ แม่หนีแล้วนะแม่ร้อนแล้ว เออ อานี่ นำโชคแม่หนีแล้วนะแม่ร้อนร้อนแดดแล้วลูก อืม กินแค่นั้นก็อิ่มแล้วมึง ไม่ไหวแล้วไอไอไออานมันรอแล้ว มันเคยตัวค่ะมันชอบแย่งหมาน้อยประจำทุกวัน ข้าวเราก็ให้เยอะนะให้เยอะกว่าน้องหมาน้อยตั้งเยอะแต่ว่าเขาเคยตัวเขาจะมาแย่งน้องกินประจำ อานเดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนตีมึง ฮะยังอีก ยังอีก เออ โอ้ยมึงกินข้าวเป็นชั่วโมงจะหมดไหมเนี่ยฮึ นำโชค ฮะ โอ้ยกินทีละนิดละหน่อยไม่หมดเป็นทั้งทีนะข้าวติดเหงือกเขาค่ะเพื่อนๆไม่พี่ให้พี่อานกินเถอะนะลูกนะ เหลือนิดเดียวให้พี่อานกินซะ แม่ร้อนแล้ว อากาศร้อนแล้วไม่ไหวแล้ว ไออานนี่ก็จริงๆเลยมันทำไมชอบแย่งน้องหมาลูก เออข้าวแม่ก็ให้เยอะอยู่ เอากินแค่นั้นนะลูกให้พี่อานกินเถอะลูก นะให้พี่อานกินเถอะนะลูกเนาะ เออ เออเอาไปกินเถอะอานไอ้ นำโชคมันหนีแล้ว เอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆทุกคนค่ะ